รถโดนยางมะตอยกระเด็นใส่ เคลมประกันได้ไหม กรณีนี้ตอบได้เลยนะคะว่าเคลมได้ค่ะ แต่ต้องเป็นประกันชั้นหนึ่งนะคะ เพราะประกันชั้นหนึ่งคุ้มครองความเสียหายต่อตัวรถยนต์คันเอาประกัน แม้ไม่มีคู่กรณีค่ะ ซึ่งกรณีที่โดนยางมะตอยกระเด็นใส่อาจต้องทำสีใหม่ ก็เปรียบเสมือนการเคลมสีรอบคัน โดยทางอู่หรือศูนย์นะคะ จะทำการขัดให้ก่อนค่ะ หากขัดไม่ออกต้องทำสีใหม่ ส่วนประกันชั้นอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น2บวก3บวกหรือชั้น 3 ธรรมดา เคลมไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นหากแจ้งเคลมประกันนะคะ จะต้องเสียค่าเสียหายส่วนแรกจำนวน 1,000 บาท เนื่องจากเป็นความเสียหายที่ไม่ได้เกิดจากการชน และไม่สามารถระบุคู่กรณีได้ ส่วนเรื่องจะเสียประวัติไหม หากเราแจ้งเคลมบ่อย ก็จะทำให้เราเนี่ยเสียประวัติได้นะคะ เพราะบริษัทประกันจะมองถึงความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นอีก ถ้าไม่อยากเสียประวัติแนะนำให้แจ้งเคลมกรณีหนักๆ เช่น รถโดนยางมะตอยรอบคัน ขัดยังไงก็ขัดไม่ออก แบบนี้ถือว่าคุ้มค่ะ